ZX10 ตัวไหนน้องกาย
เป็น ZX10 RSE ครับ
ZX10 SE นะตัวนี้ถามนิดนึงเอาลายพวกนี้มาจากไหนอะน้องกาย
ผมเอามาจากตัว ZXE ใหม่อะครับ ที่ไม่ใช่เจนใหม่นะครับ มันจะตอนแรกจะเป็นสีเขียว สีเขียวคาดดำทองเขียวอะไรสักอย่าง
อ๋อตอนแรกมันจะคาดมาอย่างเงี้ยตะข่ายตะข่ายอย่างเงี้ยนะถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ
ใช่ครับใช่ ผมก็เลยกลับสี
อ๋อ
จากเขียวเป็นขาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจากเขียวเขาเลยทำเป็นขาวแล้วก็ทำลายนี้นะเพื่อนดูอันนี้ไม่ใส่ไมค์อะไรมา
ใช่ เป็นของA A A
AIM
ใช่ A
AIM นะเท่าไหร่น้องกาย
40,000 กว่าบาท
40,000 กว่าบาทพี่ขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
มันแจ่มขนาดไหนวะ ดูนะเพื่อน ไม่รู้กล้องผมจะเห็นมากน้อยแค่ไหนอุ้ยเฟี้ยวว่ะปีกคาร์บอนนะเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยเหรอ
ใช่ ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีกระจกข้างหลังด้วยครับ
เพื่อนๆดูนะครับมีกระจกอยู่ด้วยดู เฮ้ย ปีกคาร์บอนนะครับตัวนี้แล้วก็มีกระจกในตัวแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยตัวนี้โดนมาเท่าไหร่น้องกาย
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ4-5 พันครับ
4-5 พันนะท่อครับตัวนี้เป็นบีเจแปนเนาะ
ใช่ครับปลายแท้ครับ
ปลายแท้นะ
ครับ
โดนมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมรู้สึกว่าจะโดนมาประมาณ20,000มั้ง20,000ประมาณเนี้ย
20,000โดยประมาณเนาะ โอ้โห เสียงมันจะดูแบบจะดังก็ไม่ดังนะเพื่อนๆเอาตรงๆเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ The Best Moto นะร้านดังย่านฝั่งธนนะเพื่อน ก็ใครอยากทำรถ bigbike อะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะเพื่อนวันนี้ผมให้ดูรถครับผม นี่นะเพื่อนนะ ZX10 คันนี้นะ โอ้โหดูสีแล้วก่อนไม่ธรรมดาป่ะ เรามาคุยเจ้าของรถดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
ชื่อกายนะโอ้โหผมคุ้นๆครับเหมือนเขาเคยมีพานี้ผมถ่ายไปแล้วโอเค เรามาคุยคันนี้นิดนึงอันนี้เป็น ZX10 ตัวไหนน้องกาย
เป็น ZX10 RSE ครับ
ZX10 SE นะตัวนี้
ใช่ครับใช่
โดนมามือหนึ่งป่ะ
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
โดนมาเท่าไหร่อ่ะจำได้ป่ะ
ซื้อมาตอนนั้นประมาณผมได้ส่วนลดประมาณ140,000ครับ
อ๋อ
140,000ครับแล้วก็ซับเป็นเงินดาวน์ ประมาณนั้นครับ
โหเอาหวานเพื่อน ZX10 SE นะเพื่อนๆนะอย่างแรกครับผมเห็นชุดสีเขาแฟริ่งเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับ ถามนิดนึงเอาลายพวกนี้มาจากไหนอ่ะน้องกาย
ผมเอามาจากตัว ZXE ใหม่อะครับ ที่ไม่ใช่เจนใหม่นะครับ มันจะตอนแรกจะเป็นสีเขียว สีเขียวคาดดำทองเขียวอะไรสักอย่าง
อ๋อตอนแรกมันจะคาดมาอย่างเงี้ยตะข่ายตะข่ายอย่างเงี้ยนะถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ
ใช่ครับใช่ ผมก็เลยกลับสี
อ๋อ
จากเขียวเป็นขาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจากเขียวเขาเลยทำเป็นขาวแล้วก็ทำลายนี้นะเพื่อนดู
ใช่
ดูนะ มันก็เหมือนเป็นลายตัวแข่งอ่ะใช่ไหมแต่รถเราเป็นแค่สีขาวเข้ามาเฉย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเอาหวานเพื่อนผมว่าสวยนะ สวยเลยอ่ะอันนี้เป็นทำสีเลยใช่ไหมสีขาวเนี่ย
เป็นรับสติ๊กเกอร์ครับ
อ๋อแรปมานะ
ใช่ครับที่ร้าน 99 แว็บครับ
99 9 แรป
แวบครับ
โอเค 99 แวบนั้นเพื่อนทำมาเท่าไหร่ครับน้องกาย
16,000ครับ
16,000
ใช่ครับ
อันนี้ทั้งสีทั้งสีขาวทั้งอะไรทั้งคันว่างั้นเถอะทุกอย่างนะ
ทุกอย่างครับ ทุกคันครับ
จบที่ 16,000
ใช่ครับ
โหเพื่อนดู สวยว่ะ
เชื่อ
อ๋อนี่นะเพื่อนนะใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับผม สวยว่ะสวยว่ะโอ้โหเฟี้ยวเลยชอบอ่ะพี่ชอบรถสีขาวอยู่แล้วด้วย
ครับ
สวยเลยสวยเลยน้องกาย เรามาเริ่มจากข้างหน้าดีกว่าน้องกายอย่างแรกที่พี่เห็นเลย อะไรครับเนี่ย
ปีคาร์บอนนะพี่
<laughs> ปีกคาร์บอนนะเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยเหรอ
ใช่ ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีกระจกข้างหลังด้วยครับ
เพื่อนๆดูนะครับมีกระจกอยู่ด้วยดู เฮ้ย ปีกคาร์บอนนะครับตัวนี้แล้วก็มีกระจกในตัวแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยตัวนี้โดนมาเท่าไหร่น้องกาย
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4-5 พันครับ
4-5 พันนะ
พูดครับ
โอ้โหมันเลยข้างหน้าเลยเป็นอย่างนี้เพื่อนๆผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะ เอาเว้ย มาแนวใหม่บางคนหน้านี่เป็นคาร์บอนมา
เป็นคาร์บอนครับ คาร์บอน pure คาร์บอน
pure คาร์บอนเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
โอ้โหเอาว่ะ
คือคันนี้ผมจะแต่งเน้นโทนคาร์บอนด้านหมดเลย
อ๋อเน้นโทนคาร์บอนด้านเนอะ
ชิ้นนี้ก็เพิ่งสั่งไปครับยังไม่ได้เลย
อ๋อตัวนี้รอเปลี่ยนอยู่นะ
ใช่
โอ้โหโช้คหน้าทำสีป่ะ
โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมทำสีครับ
โช้คเดิมทำสีใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนตัวWorld Superbike ป่ะครับ
อ๋อเอาเว้ยเอาเว้ย
ใช่ครับใช่
ล้อเนี่ยจากโรงงานถูกป่ะ
ใช่ครับจากโรงงานครับ
ล้ อมาเชนนะเพื่อนๆจากโรงงานเลยนะแต่ว่า น้องกายเอาไปติดสติกเกอร์มาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นอยู่นะมันจะมีแบบสติกเกอร์อยู่อย่างเงี้ย ถ้าเป็น SE อ่ะเขาจะแถมล้อมาเชนไปด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่
โอ้โหแม่งอย่างสุดเลยว่ะ ปั๊มนี่ปั๊มเดิมอะครับ
ไม่เดิมครับเปลี่ยนครับ
อ๋อปั๊มอะไรเอ่ย
M4 Black ครับ
อะไรนะ
เป็น M4 Black ครับ
M4 นะ Black นะเพื่อนๆนะ M4 สีดำนั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวนี้แพงไหมน้องกาย
20,000นิดๆครับ
20,000นิดๆเหรอ
ใช่ครับประมาณ24,000ครับ
อ๋อ 24,000นะเพื่อนๆ โอ้โห พวกนี้ก็เปลี่ยนหมดเลย โอ้โหดูครับไล่ขึ้นมาปั๊มเดิมป่ะ
ต้องข้างบนยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับ
อ๋อข้างบนไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ
ใช่ครับใช่
มีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนที่ผมเห็นแน่นอนเพื่อนไมค์เว้ย อันนี้ไม่ใส่ไมค์อะไรมา
เป็นของA A A
AIM
ใช่ A
AIM นะเท่าไหร่น้องกาย
40,000 กว่าบาท
40,000 กว่าบาทพี่ขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
มันแจ่มขนาดไหนวะ ดูนะเพื่อน ไม่รู้กล้องผมจะเห็นมากน้อยแค่ไหนอุ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ
ได้ครับ
โอ้เฮ้ยสวยว่ะเพื่อน
ซื้อมายังไม่ลองเล่นอะไรเลย <laughs> คันนี้จอดเหมือนกัน
<laughs> จอดเหมือนกันใช่ไหมเห็นน้องกายไม่ค่อยขี่อ่ะ
ใช่ครับ ครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยพี่
ใช่ไหม เออหน้าฝนเว้ย
หน้าฝนโควิดอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยได้เอาออก
โอ้โหมาต่อกันดีกว่าครับเพื่อนโอ้โหดู อันนี้พวกท่อพวกน้ำพวกนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยเนาะ
เปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนหมดเลย
นี่นะเพื่อน
หม้ออากาศ
พวกนี้ก็ทำหมดเลยนะเกียร์โยง Lightech
ใช่ครับ
โดนมาเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ผมซื้อมือสองมา
อ๋อซื้อมือสองมาโดนมาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับใช่อันนี้น่าจะโดนมาประมาณหมื่นถ้วนมั้งครับ
หมื่นต้นๆ
ใช่ครับใช่
ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยที่น้องกายบอกเขาจะทำคาร์บอน เป็นคาร์บอนด้านเนาะ
ครับใช่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเก็บคาร์บอนด้านหมดเลยอ่ะ
ใช่
สวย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  มาอีกอย่างหนึ่งท่อครับตัวนี้เป็น Beat Japan เนาะ
ใช่ครับปลายแท้ครับ
ปลายแท้นะ
ครับ
โดนมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมรู้สึกว่าจะโดนมาประมาณ20,000มั้ง20,000ประมาณเนี้ย
20,000โดยประมาณเนาะ
ถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับประมาณครับ
โอ้โหดูเพื่อนสวยว่ะ ดูนะ อย่างสวยเลยอ่ะตัวนี้ Beat Japan นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยมีคนใส่เท่าไหร่เนอะ
ใช่ครับ
หาได้น้อยเหมือนกันแล้วดูคาร์บอนเขาดิ พอ swing arm เนี่ยคาร์บอนด้านนะ เนี่ยคาร์บอนด้านคาร์บอนด้านหมดเลยเอาง่ายๆน้องกายคาร์บอนด้านเนี่ยทั้งคันน้องกายประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ30,000 40,000ครับ
3-4 หมื่นโดยประมาณใช่ไหม
เป็นงานไทยครับของ KP Carbon ครับ
อ๋อเป็นงานไทยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยงานไทยเว้ยงานไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเพื่อน อ๋อเออเว้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โช้คหลังอ่ะ
โช้คหลังเป็นโช้คเดิมครับ
ดูนะเพื่อน โช้คหลังนะมันโช้คเดิมเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่า
ทำสีเหรอ
ทำเป็นสีแดงแก้วครับ
อ๋อสีแดงแก้วนะ ทำสวยสวย
คือมันเป็นไฟฟ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อยากเปลี่ยนอยาก
อ๋อเข้าใจละโช้คหลังเป็นไฟฟ้ามาให้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับโช้คหลังก็เป็นไฟฟ้ามาให้โช้คหน้าก็เป็นไฟฟ้าป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โช้คหน้าหลังไฟฟ้าหมดเลยอ่ะวันเนี้ย ยอดอันนี้ทำสีร้านไหนครับ
ให้พี่เบสเป็นคนจัดการให้ครับ
The Best Moto จัดการให้นะ
ใช่ ใช่
โอเคครับ
รถทุกคันแกจัดการให้หมด
เออรถน้องกายทุกคันนี่ The Best รวบเลย <laughs> รวบทุกคัน
ครับ
โอ้โหเนี่ยคาร์บอนหมดเลยเพื่อนเห็นป่ะถ้าโดนกระแสงนี้ยิ่งสวยเลย โอ้ คาร์บอนหมดเลยอ่ะ โอ้โหนี่นะ ผมชอบสีรถเขามากเลยอ่ะ สีรถเขาสวยวันเพื่อนอันนี้เป็นขาวอะไรอ่ะน้องกาย
อะไรนะครับ
อันนี้เป็นขาวอะไรไม่ใช่ขาวมุกป่ะหรือขาวมุกวะ
มันจะเป็นขาว ขาวแบบยังไงมันมุกทองแต่ทองมันจะน้อยอะครับ
อ๋อเออ
ใช่ครับ
ถ้าดูอย่างนี้ดูดีๆมันจะเป็นขาวมุกทองเว้ยเพื่อนๆแต่มุกทองอาจจะน้อยนิดนึง สวยรวมๆแล้วสวยครับเพื่อนๆคันนี้ไม่ค่อยได้ขี่อ่ะน้องกาย
ไม่3,000 โลครับ
<laughs> สุดยอดเลย
ซื้อมาประมาณ5-6 เดือนแล้วไม่ค่อยได้ขับไปไหนเลยครับ
ไม่ค่อยได้ขับไปไหนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้แต่งไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องกาย คร่าวๆ
ถ้าคร่าวๆใช่ไหม
กี่แสนแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณสองได้ครับประมาณแสนกว่าบาท 200,000ใช่ครับ
2-3 แสนโดยประมาณนะ 2-3 แสนโดยประมาณ2-3 แสนทำได้อย่างนี้ผมว่าสวย ในความคิดผมว่าสวยเลยเพื่อนๆโอ้โหโอเค พี่ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมเจ้า
ได้
Beat Japan เนี่ย
ได้ครับ
ขอฟังเสียงหน่อยเว้ยเพื่อนๆเว้ย ZX ครับใส่ท่อ Beat Japan นั้นเพื่อน โอ้โห เสียงมันจะดูแบบจะดังก็ไม่ดังนะเพื่อนๆเอาตรงๆเลยนะ ไม่ถือว่าดังมากในความคิดผมนะ แต่เพราะ โอเคโอ้โหสุด ยังแจ่มผมบอกเลย คันนี้โอเคไงวันนี้ขอบคุณน้องกายมากนะรถมาให้ดูกันไงขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ